ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BPLAYTOYS กับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าแจกกันทุกวันเสาร์เลยนะครับสำหรับคลิปวันเสาร์ที่แล้วผู้โชคดีจะเป็นใครมาลุ้นกันนะครับสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมคลิปวันเสาร์ที่แล้ว เอ่อ ก็ประมาณ สิบกว่าคอมเมนต์เองนะครับ น้อยกว่าสัปดาห์ที่แล้วอีกนะครับ ช่องผมคนร่วมกิจกรรมก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอกาสได้นี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ใครอยากเล่นร่วมกิจกรรมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะจับผู้โชคดีวันเสาร์หน้านั่นเองนะครับ กติกาการร่วมสนุกก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี เกมนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วย แล้วก็กดแชร์คลิป แชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะง่ายๆแค่นี้เอง สี่สิบห้า คอมเมนต์นะครับ แต่คนร่วมกิจกรรม สิบ กว่าคอมเมนต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ จะออกเลยไหมเนี่ย อ๋อ คนแรกมีชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี เกมนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คคอมเมนต์น้องเขาแป๊บหนึ่งนะครับ เจอ เจอคอมเมนต์น้องเขาแล้วนะครับ ถ้าน้องเขาแชร์ลง Facebook เป็นสาธารณะ ก็ถือว่าทำถูกกติกาได้ไปเลยนะครับ อ๋อ น่าจะใช่แล้วแหละ รูปโปรไฟล์ตรงกันเลย เอ่อ น้องผู้หญิงด้วยนะ อ๋อ เป็นสาธารณะด้วย โอ้โห ถือว่าทำถูกกติกาได้ไปเลยนะครับ คนแรกก็ออกเลย โอ้โห ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ใครอยากเล่นร่วมกิจกรรมร่วมสนุกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ช่องผมคนร่วมกิจกรรมไม่ค่อยเยอะนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี เกมนะครับ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ แชร์คลิปลง Facebook อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เวลาไปตรวจสอบจะได้ไม่ผิดกติกานั่นเองนะครับ ผมก็ทักบอกน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมผ่านเว็บเติมเกม ดอทคอม เลยนะครับ Official ของทางการีน่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนไม่โกงนั่นเองนะครับ อ่า ยู ไอ ดี น้องเขา กิวิสปาต้านะครับ ผมออกเสียงไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกเลขบัตรเติมให้น้องเขาไปเลยนะครับ เติมผ่าน ยู ไอ ดี น้องเขาไปเลย ก็ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบน้องเขาก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ทุกวันเสาร์เลยนะครับ วันเสาร์นี้จับผู้โชคดีวันเสาร์หน้า วันเสาร์หน้าจับผู้โชคดีวันเสาร์ถัดไปนั่นเองนะครับ ก็เติมไป ห้าสิบ การีน่านะครับ ได้เกือบ สองร้อย เพชรเลยนะครับ ดีใจกับน้องด้วยนะครับ
เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
ห้าพัน sub ห้าพัน sub เร็วเมื่อไหร่ช่อง BPLAYTOYS จะห้าพัน sub กระทืบไลค์หน่อยสิห้าพัน sub ห้าพัน sub ห้าพัน sub ห้าพัน sub
ทำอะไรอาชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่อง BPLAYTOYS สู่ห้าพัน sub
ฮะห้าพันซับ
ใช่ห้าพัน sub รู้ไหมช่อง BPLAYTOYS กำลังจะสู่ห้าพัน subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึงห้าพัน sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BPLAYTOYS นะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมราชาสายเปย์นั่นเองนะครับ รูปแบบกิจกรรมก็คล้ายๆของเดิมที่เคยมาเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเราติดอันดับหนึ่งก็จะได้ของรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับ มีเพชรคืนด้วย รางวัลที่หนึ่งจะเป็นชุดเซตนิอิโร่เอ่อเป็นตัวผู้ชายนะครับ มันจะมีเซตที่คู่กันที่เป็นชุดผู้หญิงด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่รอบนี้เขาแจกแต่เซตผู้ชายอย่างเดียวนะครับ ผมไปดูของน้องๆหลายๆคนแล้วนะครับ เอ่อ อันดับหนึ่ง มันไม่ได้ผูกกันสำหรับเพื่อนด้วยนะครับ คือมันสุ่มอะครับเพื่อนๆ ผมไปดูแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ มันสุ่มเอา ผมก็เติมซื้อของไปนะครับ ก็ได้มาเลยนะครับ ห้าร้อย สองร้อย แล้วก็ สองพัน นะครับ แต่ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าอันดับหนึ่งจะอยู่กับเราหรือเปล่าในเมื่อถึงเวลาวันสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครสุ่มเจอกลุ่มที่เปย์ไม่เยอะก็สบายไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็นำอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับ สองพัน กว่าเพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันถึงวันสุดท้าย ผมจะติดหรือเปล่า เนี่ยของผมก็ใช้เพชรกันไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าสุ่มทีมมาค่อนข้างดีเลยนะครับ มี ยี่สิบห้า อันดับเนี่ย ใช้เพชรกันยังไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นวันแรกๆก็ได้เหลือต้อง สาม วันนะครับ กิจกรรมนี้ทาง จี เอ็ม แล้วก็ทางเพจการีน่าไม่ค่อยพูดถึงเลยนะครับ แล้วก็ช่องสตรีมเมอร์ดังๆก็ไม่ได้พูดถึงกิจกรรมนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมชุดของเก่าที่มาแล้วเขาเลยไม่ค่อยสนใจจะเอามารีวิวกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกสองนาทีนะครับ ผมก็นำอยู่ เก้าพัน กว่าเพชรนะครับ คนที่ได้อันดับสองเขาเล่นสู้ด้วย เดี๋ยวผมไปสุ่มร้านค้าแห่งความมืดต่อ อ่า ตอนนี้ผมก็นำเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ไปซื้อร้านค้าแห่งความมืดมา เดี๋ยวมา refresh ดูครับ อ่า ผมได้อันดับหนึ่งนะครับ เฉือนเข้าไปหน่อยเดียว เขาเล่นไล่สู้มาด้วยนะ ผมก็ได้เพชรคืนพันกว่าเพชรเลยอะ แล้วก็ได้บัตรมาด้วย ได้ชุดมาด้วย ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ แต่ว่าหมดไปหนึ่งหมื่นหกเพชรเลยอะ โอ้โห ตกเป็นเงินก็ห้าพันได้มั้งเนี่ย โอ้โห แต่ผมไปสุ่มรีวิวหลายกิจกรรมไง ก็เลย ถือว่าเอาเพชรไปใช้ไม่ได้ส่งเดชนะครับผม ไปสุ่มกิจกรรมอื่นมาเพื่อหมัดม่วงเพื่ออะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ จี เอ็ม ก็แจกหลายรางวัลเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยครับสำหรับคนที่ใช้เพชรอยู่แล้วเนี่ย ก็เหมือนว่าได้ของฟรีๆมาเลยนะครับ แต่ของรางวัลอื่นๆ นอกจากรางวัลที่หนึ่งผมก็มีหมดแล้วนะครับ อืม ใช้ สองพัน ก็ได้ของรางวัลมาอีกด้วยอ่ะ ถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเซตชุดของรางวัลที่หนึ่งกัน เพราะว่าชุดนี้มันมาหลายรอบแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นเซตผู้ชายนะครับ ก็สวยดีนะครับ แต่ว่าในเกมไม่มีคนใช้เลยนะครับ เซตเนี้ย กิจกรรม เค โอ Night กิจกรรมสุดท้ายนะครับ ที่ทาง จี เอ็ม ปล่อยออกมาสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็เป็นชุดนักมวยผู้ชายสีดำนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ มาในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกของที่เราไม่ต้องการออกไปสองชิ้น แล้วก็สุ่มของที่เหลือนะครับ ถ้าเหมาหมดทั้งตู้ก็เตรียมไว้เลยนะครับ สองพัน กว่าเพชรแน่นอนนะครับ สำหรับตู้สุ่มแปดที มันจะตกอยู่ที่ สองพัน กว่าเพชรทุกรอบเลยนะครับเพื่อนๆ กิจกรรมหมัดม่วงล่วงได้นะครับ ก็หมัดม่วงมาแล้วนะครับ หลังจากที่มี teaser มาก่อนหน้านี้นะครับ คนที่ตามเก็บหมัดไฟ หมัดงู หมัดไซตามะ ก็ต้องมีหมัดตัวนี้นะครับ หมัดม่วง เป็นหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับ ของรางวัลในตู้ก็ เดิมๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยนะครับ โห มีชิ้นส่วนความทรงจำ แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืน แล้วก็ บัตรอะไรพวกนี้ ความจริงหน้าของในตู้น่าจะมีดีๆหน่อย ถ้าวิดพื้นก็ดีนะครับ แต่ว่าผมมีแล้ว เอ้ย ครั้งแรก โอ้โห รอบแรกก็ได้เลยนะครับ จี เอ็ม ชอบแบบเนี้ย หลอกให้ดีใจนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะหมดทั้งหมดไปกี่เพชรนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสำหรับตู้สุ่มรอบนี้นะครับ รายละเอียดการเล่นก็ง่ายๆนะครับ เราก็สุ่มเลือกสุ่มได้แบบหนึ่งครั้งแล้วก็ห้าครั้งนะครับ สุ่มเพื่อหาโทเค็นลูกแก้วสีทองแบบนี้นะครับ สะสมครบห้าโทเค็นก็ รับไปเลยนะครับ หมัดม่วง โอ้โห ผมได้มาแล้วสองนะครับ ยังขาดอีกสาม ในระหว่างขั้นที่เราเก็บ โทเค็นก็สามารถไปรับของรางวัลได้ด้วยนะ เนี่ยมีบัตร แล้วก็มีแอร์บอร์ดอะไรพวกเนี้ย มีด้วย โอ้โห ชิ้นส่วนความทรงจำเพียบเลยมาทำไมไม่รู้อะ แต่ว่ากิจกรรมนี้มันดีตรงที่ว่า รู้สึกว่าของจะเอาไปย่อยได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันย่อยได้เปล่า โอ้โห กล่องสุ่ม skin ปืน เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะว่าเราจะเอาของรางวัลซ้ำๆไปย่อยได้หรือเปล่า ขอรับของนิดนึง โอ้ ได้มาแล้วแค่สองอัน อ๋อ เนี่ยครับ ย่อยได้นะครับ เลือกของที่เราต้องการก็เก็บ เข้าคลังไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ของที่เหลือก็ย่อย เออ กล่องสุ่ม skin ปืนผมก็โอ้โห เอ้ย เอาไงดี เอาแค่นี้เก็บไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวที่เหลือย่อยเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเก็บกล่องเพิ่มไปเลยดีกว่า เอา เพราะว่าบางชุดผมยังไม่มีด้วยไง ก็กล่อง แต่กล่องสุ่ม skin ปืนคงไม่เอาอ่ะ เพราะว่าเปิดกล่องสุ่ม skin ปืนทีไร ได้แบบชั่วคราวตลอดเลย ไม่เคยได้ถาวรเลยสำหรับกล่องสุ่ม skin ปืนที่ได้มาจากกิจกรรมอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวย่อยเลย ไอเทมผมมีสามสิบสามนะครับ เฮ้ย ได้เลย โอ้โห อื้อหือ ได้มาเลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู ในตู้อีกแล้วกันนะครับ ว่ามันยังมีของให้เราได้ย่อยอีกหรือเปล่า อ่า ยังเหลือของอยู่นะ อืม เอาไงดี เก็บหรือย่อยหมดเลยดี เออ ย่อยเลยดีกว่า เดี๋ยวของที่เหลือผม ค่อยเก็บทีหลังดีกว่า เพราะว่ามันจะครบอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห <laughs> เฮ้ย สามอันขาดอีกสองอัน หมดไปหลายเพชรแล้วครับเนี่ย ยังไม่ออกเลย เอา ยาวไปฮะ โอ้โห สกินน้องหมาชิบะ อืม กล่องสุ่มสกินปืน ถ้าวิดพื้นคอปบ้า ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแรงกว่านี้นะครับ โอ้โห ไอวอล ไอวอลผมมีแล้วนะ เสียดาย ถ้าเออพูดถึงท่าวิดพื้นคอปบ้าต่อ ตอนแรกมันเพิ่งออกไปเองนะครับ สำหรับกิจกรรมคอปบ้า ตอนแรกนึกว่ามันจะทิ้งระยะไปหน่อยค่อยมา มันมาเลยนะครับ โอ้โห แต่มันออกยากนี่ไง โอ้ขาดอีกสอง ก็ต้องย่อยอะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวส่งบัตร ไปเก็บก่อนดีกว่า เนี่ยตอนเลือกเนี่ย กล่องสุ่มสกินปืนก็อยากเก็บ กล่องชุดก็อยากเก็บ หรือจะย่อยดีแต่ว่าเก็บไปก่อน อย่างอื่นก็ย่อยดีกว่า มันจะได้ประหยัดเพชรนะ เพราะว่ากิจกรรม ก่อนหน้านี้ที่มีสุ่ม เอ้ย ได้อีกแล้ว โอ้โห สี่อันแล้วครับเพื่อนๆ เกือบแล้วขาดอีกแค่อันเดียว ถ้าย่อยอีกครั้งหนึ่งแล้วมันออกเลยเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าหมดไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองย่อยสักครั้งหนึ่งขอให้ออกทีเถอะ โอ้โห เฮ้ย <laughs> ขาดอีกแค่อันเดียว มีดนะครับ แล้วก็หิน อ่า เอาจนกว่าจะได้อะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่เอากิจกรรมหมัดม่วงนี่ไง แต่ว่ามันมีกิจกรรมที่สายเปย์อะไรพวกนี้เนี่ย ผมว่าผมน่าจะได้ที่หนึ่งก็เลยคิดไว้แล้วว่ามันต้องได้เพชรคืนก็เลย เอามาทำ กิจกรรมหมัดม่วงจะได้รีวิวให้เพื่อนๆดูด้วย โอ้โห ยังไม่ออกอีก โอ้โห เฮ้ย ออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ออกยากเลย เพื่อนๆออกกันง่ายไหม สำหรับผมออกยากเลยอะ ขนาดย่อยไปด้วยนะ ถ้า ถ้าไม่ย่อยเนี่ย ตอนนี้ผมหมดไป สองพัน กว่าเพชรแล้วนะ ถ้าไม่ย่อยอะ เพราะว่าผมย่อยไปด้วยไง มันก็เลยไม่ถึง สองพัน ย่อยอีก โอ้โห น้องหมาชิบะ ถ้าวิดพื้นก็ไม่ออกให้ผม เก็บ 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 ขาดอีกแค่อันเดียวอ่ะ อื้อหือ ตั๋ว โอ้โห ความจริงบัตรชั่วคราว ไม่น่าจะอยู่ในตู้นะ จี เอ็ม น่าจะไปปรับแก้หน่อยนะครับ ชิ้นส่วนความทรงจำก็เหมือนกัน เป็นกล่องสุ่มสกินปืนหรือว่าบัตรถาวรอะไรไปเลยดีกว่า อื้อหือ บัตรสร้างห้องบัตรเปลี่ยนชื่อก็ยังดีนะครับ จี เอ็ม ถ้าดูช่องผมอยู่ก็เอาไปปรับแก้หน่อยนะครับ เพื่อของรางวัลในตู้อะ เพราะว่าเขาเสียเพชรมาสุ่มแล้วไง ของในตู้มันก็ควรจะเป็นของที่คุ้มค่ากับการที่เขาเสียเพชรหน่อยนะครับ จี เอ็ม เดี๋ยวที่เหลือผมย่อยต่อ ออกไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอาอาหารหมาเก็บ ย่อยได้ครั้ง โอ้โห ตั๋วอีโวก็ยังดี เก็บเลย อีกแค่ครั้งเดียวอ่ะ ยังไม่ออกให้ผมเลย โอ้โห ไม่ และในกองไฟสามวันนี่มาทำไม ไม่น่าอยู่ในตู้เลย เฮ้ย ได้แล้ว จบ โอ้โห กว่าจะมา ย่อยไปแบบเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะกิจกรรมนี้ผมหมดไป ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ เนี่ยหมัดม่วง เดี๋ยวไปดูหมัดม่วงกันก่อน ก็เป็นหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับ แต่ว่าคนไทยเรียกว่าหมัดม่วงอะครับ ก็เอฟเฟกต์ก็มีประกายสายฟ้าเล็กๆนะครับ เออ มาสรุปกันนิดนึงครับ กิจกรรมนี้ผมหมดไปทั้งหมด เอ่อ สองพันสองร้อย เพชรนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าเยอะนะครับ คือผมย่อยไปค่อนข้างเยอะเลยอะ ถ้าหมดสักพันห้า พันห้าร้อยเพชร ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าหมดค่อนข้างเยอะเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการสุ่มหมัดม่วงนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวหรือสุ่มอะไรอีกก็คอยติดตามกันนะครับ ตอนนี้กิจกรรมทาง Free Fire ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จะพยายามหามารีวิวให้ครบทุกกิจกรรมแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ